สวัสดีทุกคนทุกท่านครับผมมหาแหม่งครับ วันนี้ผมอยู่กับแปลงกขสี่หนึ่งที่ วันนี้ได้ยี่สิบสองวันนะครับ ก็ ปัญหา หลักๆเลยตอนนี้ คือไม่มีน้ำนะครับผม น้ำไม่พอกันนะครับเพราะว่าฝนโอ้โหทิ้งช่วงเป็นเดือนแล้วนะฮะฝนทิ้งช่วงเป็นเดือนแล้ว นะครับแปลงนี้ใส่ปุ๋ยไปแล้วนะครับใส่ปุ๋ยไปแล้วแล้วก็จังหวะที่ที่ไม่มีน้ำนะครับผมก็ถือโอกาสได้ ได้ปล่อยทิ้ง ให้แตกกอไปด้วยในตัวนะครับผมถือถือวิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับผมก็ ใส่ปุ๋ยแล้วก็ฉีดสารไปแล้วนะครับผมใส่ปุ๋ยตอนยี่สิบวันก็คือสอง สองวันที่แล้วนะครับผมแล้วก็ เมื่อเช้านะครับผมเพิ่งฉีดสารป้องกันกำจัดไปแต่จริงๆแล้วก็อย่างที่อย่างที่ผมลงวิดีโอไปนะครับผมว่าฉีดป้องกันหนอนกอหนอนม้วนใบเนี่ยจริงๆต้องมีน้ำเนาะแต่ประเด็นก็คือ มันไม่มีน้ำครับไม่รู้จะเอาน้ำไหนมาใส่ครับตอนนี้คือลากน้ำมาไม่ได้นะครับก็ ก็เลยถือโอกาสฉีดป้องกันไว้ก่อนแล้วก็ตอนใส่ปุ๋ยเราเรากลัวว่ามันจะไม่มีน้ำนะครับก็เลยเคล้ายาเม็ดไปด้วยเลยนะครับรอบรอบรอบแรกเนาะนะครับผมก็ใส่ไอ้ตัวนี้ใส่สามสิบศูนย์ศูนย์ไปครับสามสิบศูนย์ศูนย์บวกกับ คาแท็บไฮโดรคาไลนะครับผม สี่จี นะพื้นที่ตรงนี้ห้าไร่นะครับผมใส่คาแท็บไปสามลูกนะครับผมแล้วก็ ใส่ปุ๋ยไปสามลูกเหมือนกันนะครับผมก็บวกบวกไปหน่อยนะครับผมจะเห็นว่าข้าวตัวนี้เห็นไหมครับว่า คือกำลังงามนะฮะกำลังกินปุ๋ย รากก็กำลังเริ่มเดินนะครับผมแปลงนี้ที่ฉีดนะฮะก็เมื่อเช้านะครับผมที่ฉีดก็จะมีเวอร์ตาโกไปนะครับผมเวอร์ตาโกหนึ่งซองนะครับผมมีตัวไบเฟนทินนะฮะไบเฟนทินคือตัวน็อกแมลงตัวบินเนาะนะครับผมแล้วก็จะมีตัวอ่าอ่าไม่ใช่ไม่ใช่ไบเฟนทินลืมขอโทษทีนะฮะแลมด้าไซฮาโลทินนะครับผมขอโทษทีแลมใส่แลมด้าไซฮาโลทินไปนะครับผมก็จะมีอ่าเหม็นฉุนนะครับผมพวกนี้เป็นไพรีทอยเนาะ นะฮะแล้วก็มีตัวไอตัว เชื้อรานะครับผมเชื้อราใส่ตัวนี้ใส่เฮกซาโคนาโซลไปนะครับผมใส่เฮกซาโคนาโซลซึ่งก็จะส่งเสริมในเรื่องของความเขียวด้วยแล้วก็ป้องกันเชื้อราป้องกัน โรคกาบใบแห้งนะครับผมในนาข้าวนะครับผมที่เกี่ยวกับเชื้อราเนาะนะฮะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ที่ผมใส่ก็คือตัวอิสไบออนนะครับผมเนาะจริงๆตัวนี้ก็ไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่เพราะว่ามันมันแห้งเกิน อยากให้อยากให้มันมีน้ำแต่ว่ามันไม่มีเนาะไม่รู้ทำไงนะ ก็ยังเขียวเสมอนะครับผมเนี่ยเห็นไหมครับว่า ก็ยังเขียวเสมอข้าวแต่ก็เดินใบดีนะครับไม่มีปัญหา มากมายณตอนนี้เนาะนะฮะนี่ข้าวก็ยังเท่าที่เห็นสภาพนี้เลยนะครับผมท่านใดที่ทำเหมือนกันอยู่นะครับผมเอามาแชร์ข้อมูลได้นะครับว่าฉีดสารยังไงนะครับผมเป็นประเด็นหนึ่งที่ผมบอกนะครับว่า ถ้าช่วงเล็กนี้เราดูแลดีๆนะครับผมเราใส่สารป้องกันกำจัดหนอนกอหนอนม้วนใบไปดีๆเนี่ย พอข้าวโตขึ้นมานะครับผมปัญหาที่มันจะเจอมันก็จะน้อยนะครับผมตอนนี้ ถ้าถามว่าในแปลงเจอปัญหาหรือยังยังไม่เจอนะครับผมปัญหาเดียวที่เจอก็คือในเรื่องของหนอนนะฮะแล้วก็เริ่มเห็นมีผักปอดนากับหนวดแมวหนวดปลาดุก ซึ่งก็อย่างที่บอกครับแปลงนี้น้ำหมดตั้งแต่สิบกว่าวันนะครับผมตอนนั้นขึ้นน้ำได้นิดเดียวเจือเจือได้นิดเดียวนะครับผมมันก็เลย ต้อง ต้องใส่ปุ๋ยเลยนะครับผมใส่ปุ๋ยเลยข้าวก็ถือ ถือว่าแตกกอได้ไวมากนะครับผมพอน้ำน้อยมันแตกกอไวเนาะนะครับผมแล้วก็ กินปุ๋ยทันทีนะครับผมเห็นความเขียวไหมครับผมเนี่ยเรายิ่งฉีดตัวอิสเบออนไปนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันอีกว่า ถ้าเกิดมันแล้งจริงๆแห้งจริงๆเนี่ยตัว อิสเบออนเองจริงที่เป็นกรดอะมิโนนะครับผมก็จะ ช่วยรักษาสภาพข้างในของต้น ได้ให้ไว้ดีๆนะครับผมเพื่อ ในช่วงที่เรามีน้ำนั้นเราเอาน้ำขึ้นแล้วก็ใส่ปุ๋ยในรอบสองนะผมมันจะได้ฟื้นต้นขึ้นมาไวนะครับผมมันจะได้ไม่กระทบมากนะครับผมก็เลยเอาอิสเบออนใส่ไปรอบนี้ใส่ไปห้าสิบซีซีเลยนะครับผมต่อหนึ่งเป้หนึ่งไร่นะครับผมก็เฉลี่ยเนาะตอนนี้ฉีดอยู่อ่าหกเป้นะครับผมนาพื้นนามันห้าไร่พอดีเป๊ะเลยนะครับห้าไร่พอดีแบบไม่ขาดไม่เกินเลยนะครับผมเนาะได้ฉีดไปหกเป้นะครับผมซึ่งการฉีดถี่เนี่ยมันดีอย่างนึงคือความทั่วถึงนะครับผมเนาะนะวันนี้ก็เลยเอามาอัปเดตให้ทุกคนทุกท่านฟังนะครับผมท่านใดที่ ใช้เหมือนกันทำเหมือนกันอยู่นะครับผมก็สามารถที่จะเอาไป ทำได้นะครับผมอันนี้ที่ทุกคนถามเข้ามานะครับอันนั้นคือที่ผมทำกันจริงๆครับผมแล้วเจอปัญหาก็เจอจริงๆไม่เจอก็คือไม่เจอจริงๆนะครับผมไม่ใช่ว่า อ่าให้ดูเฉพาะไอ้ส่วนที่ ดีให้ดูเฉพาะส่วนที่ไม่มีปัญหาเนี่ยไม่ใช่นะครับตรงไหนที่มีปัญหาผมก็ให้ดูนะครับตรงไหนที่มันไม่มีปัญหา ก็ให้ดูนะครับผมว่าถ้าใช้อย่างนี้ทำแบบนี้ผมก็ได้แบบนี้นะฮะถ้าถามว่าแต่ละพื้นเหมือนกันไหมมันไม่เหมือนกันหรอกนะครับ ก็ก็เป็นแนวทางเนาะถ้าเป็นแนวทางใช้เป็นแนวทางนะครับผมถ้าจะมาบอกว่าให้ทำเหมือนกันไม่เห็นได้เหมือนกันนี่ผมก็บอกได้ทันทีนะครับว่ามันไม่เหมือนกันแน่นอนเนาะนะครับผมก็เอาเป็นว่า ใช้ในการเป็นแนวทางในการดูแลรักษาก็แล้วกันนะครับผมหากว่าพื้นมันใกล้เคียงกันหรือเหมือนกันนะครับผมเอาจริงแล้วถ้าเกิดเราดูแลตั้งแต่เล็กอย่างนี้ดี โตมามันก็ได้ดีนะครับผมไม่ไม่ใช่ว่าโอ้โห ปล่อยไปก่อนสามสิบวันค่อยจัดการใส่ปุ๋ยฉีดยาเดี๋ยว เริ่มท้องเริ่มเห็นท้องกลมค่อยมาดูแลอันนี้ผมบอกเลยไม่ทันนะครับแล้วก็คำถามที่ท่านบอกว่าถามว่าใส่ปุ๋ยแค่สองครั้งเองหรออะไรเงี้ยไม่รับท้องหรออะไรผมก็ตรงๆนะครับผมสูตรที่ผมทำไปนั่นก็ทำตามเลยผมทำตามนั้นเลยนะครับผมไม่ได้ใส่ ไม่มีรอบสามไม่ได้รับท้องอะไรหรอกครับ ก็ใส่ตอนนั้นแหละตอนเนี้ยเดี๋ยวพันนี้เนาะสี่หนึ่งก็สี่หนึ่งก็ใส่สี่สิบห้าไอแปลงแปลงที่บ้านนะครับผมแปลงข้าวตอนเนี้ยที่มันโตแล้วนะครับผมก็เพิ่งใส่ปุ๋ยไปเมื่อวานซึ่งครบอายุสี่สิบห้าวันนะครับผมแล้วก็วันนี้ก็ฉีดสารเหมือนกันนะฮะคือคือข้าวสองแปลงมันมันไม่พร้อมกันเนาะนะครับผมแปลงในนั่นนะตอนนั้น กำลังสี่สิบห้าวันกำลังงามเลย นะครับผมแล้วก็แปลงนี้มันหว่านได้ทีหลังเพราะว่าน้ำมันมาไม่ถึงนะฮะก็เพิ่งได้ วันวันนี้เนี่ยวันที่ยี่สิบสองนะครับผมก็ใส่ปุ๋ยรอบแรกไปวันก่อนเหมือนกันนะครับผมก็มันก็เลยอันนี้รอบแรกอันนั้นรอบสองมันก็ลงตัวกันพอดีนะครับผมแล้วฉีดสารพร้อมกันเนาะนะครับเอาเลยเอามาอัปเดตให้ทุกคนทุกท่านดูนะครับ เผื่อมีคำถามสงสัยตรงไหนนะครับผมก็สามารถพูดคุย แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันทั้งในทำนากันได้เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผมฝากคอมเมนต์ไว้ด้านล่างหรือเข้าไปกดติดตามเพจเกษตรกรบ้านนอกบอกเล่าชาวเกษตรนะครับผมแล้วก็ทิ้งคำถาม หรือโพสต์เป็นภาพเป็นวิดีโออะไรก็ได้นะครับผมที่อยู่ในกลุ่มนะครับผมผมเปิดให้โพสต์เป็นสาธารณะเลยนะครับผมก็มีคำถามอะไรก็โพสต์ทิ้งไว้ได้ ให้หลายๆคนหลายๆท่านที่ประสบพบเจอปัญหานะครับผมก็เข้าไปแลกเปลี่ยนพูดคุยกันตรงนั้นนะครับผมเพื่อเป็น วิธีทานในการทำไร่ทำนานะครับผมเพื่อที่จะได้เตรียมรับมือปัญหาหากมันมีปัญหาที่ใกล้เคียงกันก็แล้วกันนะครับผมแล้ววันนี้ผมคงฝากไว้กับประเด็นแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับผมวันหน้ามีเรื่องราวอื่นใดจะนำมาฝากให้ทุกคนทุกท่านได้รับชมพร้อมกันอีกครั้งหนึ่ง สำหรับวันนี้มหาแม่งลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ